สำหรับนี้นะคะนิดมองว่าสิ่งที่มันเกิดมากับนิดก็คือขานิดอาจจะดูไม่ปกติดูสั้นกว่า ซึ่งมันเกิดมาโดยกำเนิด สิ่งที่มากับตัวเรามันเป็นสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่ในทางกลับกันเราสามารถควบคุมอนาคตที่มันจะเกิดกับเราได้ สวัสดีค่ะ ชื่อนิดค่ะ ชนิดาศรีนวกุล เป็นนักกีฬาแบดมินตันพาราลิมปิกทีมชาติไทย สำหรับตัวนิดนิดเริ่มเล่นกีฬาแบดมินตันครั้งแรกตอนอายุ สิบสาม ปี แต่พอถึงจุดจุดหนึ่งตอนอายุ สิบหก ได้เข้าร่วมการคัดตัวนักกีฬาทีมชาติคนพิการ และได้ร่วมทีมทีมชาติไทยค่ะ สำหรับการทำกายภาพบำบัดนิดว่ามันส่งผลดีมากๆ มันได้ recovery มากขึ้น ลดอาการบาดเจ็บ แล้วถ้าได้การทำต่อเนื่องผลก็จะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ สถานที่เดินทางมาสะดวกด้วย แล้วก็เป็นสถานที่ที่น่าไว้วางใจอะค่ะ ที่รู้สึกประทับใจครั้งแรกก็คือการที่นักกายภาพที่นี่ใส่ใจรายละเอียดของผู้ป่วยที่เข้ามา นี่ก็อยากแนะนำเชิญชวนนะคะ ใครที่ไม่ว่าจะเป็นนักกีฬาหรือว่าคนธรรมดาทั่วๆไปนะคะ ที่มีอาการบาดเจ็บจากการเล่นกีฬาหรือว่านั่งออฟฟิศรู้สึกปวดเมื่อยนะคะ ลองมาใช้บริการที่ kongju Clinic ดูค่ะ